ยุค 80 ยุคแห่งความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ โลกแห่งความฝัน ความขัดแย้ง และฮอลลีวูดที่เริ่มสร้างปรากฏการณ์ใหม่ นับเป็นช่วงเวลาที่สังคมอเมริกันกำลังเผชิญหน้าทั้งความหวังและความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เศรษฐกิจโลกเริ่มฟื้นตัวหลังวิกฤตพลังงาน แต่วัฒนธรรมเพลงป๊อป สื่อทางโทรทัศน์ แฟชั่น เทคโนโลยี และดนตรีก็เข้ามามีบทบาทและเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คน ทำให้โลกยุคนี้เต็มไปด้วยสีสัน ความทะเยอทะยาน และความหวังแห่งอนาคต ในขณะเดียวกัน วงการภาพยนตร์ก็ไม่หยุดนิ่ง ผู้กำกับทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ เล่าเรื่องราวที่หลากหลายมากขึ้น ทั้งดราม่าเข้มข้น ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน ชีวประวัติอันยิ่งใหญ่ และสงครามที่สะท้อนความเป็นจริงของมนุษย์ หนังในยุคนี้ไม่ใช่แค่ความบันเทิง แต่เป็นกระจกสะท้อนอารมณ์และสังคมของผู้คน ในคลิปนี้เราจะพาคุณย้อนกลับไปดู 10 ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมที่คว้ารางวัลออสการ์สาขา Best Picture ในช่วงปี 1980 ถึง 1989 แต่ละเรื่องสะท้อนโลกยุค 80 ทั้งความรัก ความสูญเสีย การค้นหาตัวตน และการต่อสู้เพื่อความยุติธรรม นี่ไม่ใช่แค่หนังดี แต่มันคือภาพยนตร์ที่ยังคงทรงพลัง และยังเป็นแรงบันดาลใจอย่างมากมาย แม้ว่าเวลาจะผ่านไปแล้วกว่า 40 ปีก็ตาม จะมีเรื่องอะไรกันบ้าง ไปรับชมกันครับ
In this typical town, in this comfortable home,
Ordinary People ปี 1980 เรื่องราวของครอบครัวจา
three ordinary people are about to live an extraordinary story.
เรตครอบครัวชนชั้นกลางในเมืองชิคาโกที่ภายนอกดูสมบูรณ์แบบ แต่หลังจากการสูญเสียลูกชายคนโตจากอุบัติเหตุทางน้ำ ครอบครัวก็เริ่มสั่นคลอน พ่อพยายามรักษาครอบครัวให้คงอยู่และปรับตัวกับการสูญเสีย ส่วนแม่เลือกที่จะเก็บตัวและหลีกเลี่ยงความเจ็บปวด ลูกชายคนเล็กอย่างคอนราดต้องต่อสู้กับความรู้สึกผิดและบาดแผลทางใจจากอุบัติเหตุและความตายของพี่ชาย
I knew something was wrong even before he tried to kill himself.
คอนราด เข้ารับการบำบัด จิตใจเพื่อเรียนรู้ที่จะรับมือกับความเศร้าและความเครียด เขาเริ่มเข้าใจความซับซ้อนของครอบครัว แต่ความตึงเครียดระหว่างพ่อและแม่ยังคงสูง หนังสะท้อนความเปราะบางของความสัมพันธ์ ความรักที่ไม่สมบูรณ์แบบ และความยากลำบากในการก้าวผ่านความสูญ เสีย
I would never have let 'em put electricity to my head.
นอกเหนือจากรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมแล้ว หนังยังได้รางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยม โรเบิร์ต เรดฟอร์ด บทภาพยนตร์ดัดแปลงยอดเยี่ยม และรางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม ทิโมธี ฮัตตัน
You loved him. What in hell has happened?
That she hates me. Can't you see that?
Mothers don't hate their sons.
Delighted.
I mean, as someone.
Splendid. Good luck.
Gentlemen, to your marks, if you please.
Chariots of Fire ปี 1981 สร้างจากเหตุการณ์จริงของอังกฤษในปี 1924 เมื่อโลกเพิ่งผ่านสงครามครั้งใหญ่ สังคมยังเต็มไปด้วยการแบ่งชนชั้นและอคติทางชาติพันธุ์ หนังเล่าเรื่องราวของสองนักวิ่งอย่างฮาโรลด์ชายหนุ่มชาวยิวผู้ทะเยอทะยาน เขาเชื่อว่าการวิ่งคือวิธีเดียวที่จะพิสูจน์คุณค่าของตัวเอง ในสังคมอังกฤษที่ไม่เคยเปิดรับชาวยิวอย่างเขา และอีริก นักวิ่งชาวสกอตผู้เปี่ยมศรัทธาในพระเจ้า สำหรับเขา การวิ่งคือการถวายเกียรติแด่พระเจ้า เมื่อโอลิมปิกปี 1924 มาถึง ทั้งคู่ต้องเผชิญแรงกดดันมหาศาล ทั้งจากครอบครัว สังคม และสายตาของคนทั้งประเทศ แต่สิ่งที่คนดูได้เห็นบนลู่วิ่ง ไม่ได้เป็นแค่การล่าเหรียญทองเท่านั้น หากเป็นการต่อสู้เพื่ออิสรภาพ ความเชื่อ และประกาศให้โลกรู้ว่าเราจะไม่ยอมให้ใครกำหนดคุณค่าชีวิตของเรา นอกจากตัวของเราเอง
The New York Times calls it rousing and invigorating.
นอกเหนือจากรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมแล้ว หนังยังได้รางวัล บทดั้งเดิมยอดเยี่ยม ออกแบบเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยม และดนตรีประกอบยอดเยี่ยมของแวนเจลิส ที่ช่วยสร้างบรรยากาศความยิ่งใหญ่และแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลกจนถึงปัจจุบัน
My name is Gandhi, Mohandas K. Gandhi.
คานธี ปี 1982 มหากาพย์ชีวประวัติของมหาตมะคานธี จากนักกฎหมายชาวอินเดียสู่ผู้นำการต่อสู้เพื่อเอกราชที่ทั้งโลกต้องจดจำ เรื่องราวเริ่มจากการถูกเหยียดเชื้อชาติในแอฟริกาใต้ เหตุการณ์นั้นเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้คานธีก้าวสู่แนวทาง สัจจะอหิงสา หรือการต่อสู้โดยไม่ใช้ความรุนแรง เมื่อกลับมายังอินเดียบ้านเกิด เขารวบรวมประชาชนต่อต้านจักรวรรดิอังกฤษผ่านการเดินขบวน การอดอาหารประท้วง และกิจกรรมทางสัญลักษณ์อย่างการเดินเกลือ ที่เปลี่ยนความเรียบง่ายให้กลายเป็นพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง เส้นทางของคานธีเต็มไปด้วยอุปสรรค ทั้งการถูกจับกุม การปราบปรามอย่างโหดร้าย และความแตกแยกทางศาสนาภายในประเทศ แต่ด้วยความเชื่อมั่นในสันติภาพและความจริง เขานำอินเดียเข้าสู่เอกราช แม้จะมีความรุนแรงและโศกนาฏกรรมตามมาก็ตาม หนังเรื่องนี้จึงไม่ใช่แค่ชีวประวัติของผู้นำคนหนึ่ง แต่เป็นบทเรียนว่าความสงบ ความกล้า และศรัทธาในสิ่งที่ถูกต้องสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้
To document coldly, rationally, what is being done here.
นอกเหนือจากรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมแล้ว หนังยังได้รางวัล ผู้กำกับยอดเยี่ยม ริชาร์ด แอตเทนบาโร บทดัดแปลง กำกับภาพ ตัดต่อ ออกแบบงานสร้าง ออกแบบเครื่องแต่งกาย และรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม เบน คิงส์ลีย์
If we obtain our freedom by murder and bloodshed, I want no part of it.
Way Horton.
I got some good news. What's that? I'm unofficially pregnant.
Terms of Endearment ปี 1983
You're not happy for me. I'm gonna get so mad if you're not happy.
หนังเล่าเรื่องราวชีวิตของเอมิลี่ แม่ม่ายผู้ตรงไปตรงมาและมั่นใจในตัวเอง กับเทอร์รี่ ลูกสาวผู้เปราะบางแต่มีหัวใจที่เข้มแข็ง ทั้งสองมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน ขัดแย้งกัน แต่ก็เต็มไปด้วยความรักและความห่วงใยต่อกัน เรื่องราวเริ่มจากชีวิตประจำวันของครอบครัว ทั้งการเติบโตของลูกสาว การค้นหาความรัก การแต่งงานและการหย่าร้าง ตลอดจนการเผชิญกับความเจ็บป่วยและการสูญเสียของคนใกล้ตัว แม่และลูกสาวต้องเรียนรู้ที่จะปรับตัวต่อความเปลี่ยนแปลง และเข้าใจว่าแม้ชีวิตจะเต็มไปด้วยความไม่สมบูรณ์แบบ แต่ความรักและความผูกพันของแม่และลูกคือสิ่งที่เข้มแข็งที่สุด
Mama, that's the first time I stepped on
หนังถ่ายทอดทั้งความสุข ความเศร้า และความอบอุ่นของครอบครัว ทำให้ผู้ชมได้เห็นความรักแท้และการสนับสนุนซึ่งกันและกัน สามารถทำให้หัวใจเข้มแข็ง แม้ในช่วงเวลาแห่งการสูญเสียและเจ็บปวดที่สุดก็ตาม
I don't really think he wants to have anything more to do with me. Is it because you wouldn't go to bed with him? On a first date, Emma.
นอกเหนือจากรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมแล้ว หนังยังได้รางวัล ผู้กำกับยอดเยี่ยม เจมส์ แอล บรูคส์ บทภาพยนตร์ดัดแปลงยอดเยี่ยม นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม เชอร์รี่ แมคเลน และนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม แจ็ค นิโคลสัน
Oh, the one. Pleasure to meet you. I've heard so much about you.
Yes, well,
Your mother's real. The whole city is talking. You hear it all over. What a story! What a
Amadeus ปี 1984 ภาพยนตร์ดราม่าประวัติศาสตร์ที่เล่าเรื่องราวชีวิตอันโลดโผนของวูฟกัง
tragedy.
Amadeus โมซาร์ทผ่านสายตาคู่แข่งผู้ริษยาอย่างอันโตนิโอ ซาลิเอรี
Tell us about
เรื่องราวเปิดด้วยซาลิเอรีในวัยชรา ผู้ยอมรับสารภาพว่าตนมีส่วนในการทำลายชีวิตของโมซาร์ทภาพยนตร์จึงพาผู้ชมย้อนกลับไปในเวียนนาศตวรรษที่ 18 ที่ซึ่งโมซาร์ทเป็นอัจฉริยภาพด้านดนตรี และผู้สร้างสรรค์ผลงานสุดยิ่งใหญ่ แต่กลับมีชีวิตส่วนตัวที่เสเพและไร้ระเบียบ ขณะที่ซาลิเอรีซึ่งแม้จะเป็นนักแต่งเพลงประจำสำนักราชวัง แต่ก็รู้สึกว่าตนถูกพระเจ้าทอดทิ้งเมื่อเปรียบเทียบกับพรสวรรค์อันล้นเหลือของโมซาร์ทความอิจฉาริษยานี้ผลักดันให้ซาลิเอรีวางแผนทำลายคู่แข่งทีละน้อย ทั้งการกีดกัน สนับสนุนอย่างมีเลศนัย และใช้ความทะเยอทะยานของโมซาร์ทเล่นงานเขา จนพรสวรรค์อันยิ่งใหญ่ต้องแลกด้วยชีวิตที่สั้นและเต็มไปด้วยความทุกข์ของโมซาร์ท
Some said the man
ภาพยนตร์นำเสนอทั้งความงดงามของดนตรีคลาสสิกและความขมขื่นของหัวใจมนุษย์ จนกลายเป็นหนึ่งในผลงานที่ตราตรึงที่สุดในวงการภาพยนตร์
Did he murder Amadeus?
นอกเหนือจากรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมแล้ว หนังยังได้รางวัล ผู้กำกับยอดเยี่ยมไมลอส ฟอร์แมน บทภาพยนตร์ดัดแปลง กำกับศิลป์ ออกแบบเครื่องแต่งกาย แต่งหน้า ลำดับภาพ เสียง และรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม เอฟ. เมอร์เล่ อับราฮัม ในบทซาลิเอรี
It's an odd feeling, farewell. Men go off to be tested for courage,
Out of Africa ปี 1985 ภาพยนตร์ดราม่าโรแมนติกที่พาผู้ชมเดินทาง
and if we are tested at all, it's for patience,
สู่แอฟริกาในต้นศตวรรษที่
for doing without.
20 ผ่านบันทึกความ
And I also know that.
ทรงจำของคาเรน บริกเซนหญิงสาวชาวเดนมาร์กผู้ละทิ้งบ้านเกิดมุ่งหน้าสู่ ดินแดนใหม่
I don't believe that at all.
ท่ามกลางภูมิประเทศอันกว้างใหญ่สวยงามและเต็มไป
Change your mind.
ด้วยพลังแห่ง
You do it with your money.
ธรรมชาติท่ามกลางความโดดเดี่ยวคาเรนได้พบกับเดนิส ฟินแฮตตันนักล่าสัตว์ผู้รักอิสระความสัมพันธ์ของทั้งสองค่อยๆก่อตัวขึ้นอย่างลึกซึ้งผ่านทุ่งสะวันนาภูเขาและท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ของแอฟริกาการใช้ชีวิตบนแผ่นดินที่ทั้งอุดมสมบูรณ์และท้าทายทำให้เธอต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับผู้คนวัฒนธรรมและความจริงอันโหดร้ายของการอพยพแต่ในเวลาเดียวกันดินแดนนี้ก็มอบทั้งแรงบันดาลใจความรักและเสรีภาพที่จะเปลี่ยนมุมมองต่อโลกและตัวเองไปตลอดกาล ภาพยนตร์จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องราวของความรักแต่ยังเป็นบทกวีแห่งภาพยนตร์ที่พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติความปรารถนาที่จะค้นหาตัวตนและความงดงามที่เกิดขึ้นท่ามกลางความไม่แน่นอนของชีวิต นอกเหนือจากรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมแล้วหนังยังได้รางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยมซิดนีย์ พอลแล็กบทภาพยนตร์ดัดแปลงกำกับภาพตัดต่อดนตรีประกอบและออกแบบงานสร้างยอดเยี่ยม
Behind.
Platoon ปี 1986 ผลงานของผู้กำกับโอ
In 1967, Oliver Stone was a combat infantryman in Vietnam.
ลิเวอร์ สโตนที่ถ่ายทอดจากประสบการณ์จริงของเขาเองในสงครามเวียดนามเล่าเรื่องของค
During his tour, he received a Bronze Star for gallantry.
ริสเทเลอร์ทหารหนุ่มที่อาสาไปรบด้วยความเชื่อว่าจะได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่
10 years later, in Hollywood,
แต่ทันทีที่เขาเหยียบเวียดนามเขากลับได้เจอกับความโหดร้ายเกินกว่าที่เขาจินตนาการไว้ภายในหน่วยรบเล็กๆกลางป่าดิบเขียวชอุ่มคริสต้องเผชิญทั้งความเหนื่อยล้าความหวาดกลัวและศัตรูที่แทบมองไม่เห็นแต่สิ่งที่หนักกว่านั้นคือการแตกแยกของเพื่อนทหารด้วยกันเองระหว่างสองผู้นำที่ต่างกันสุดขั้ว เอเลียตผู้เปี่ยมไปด้วยเมตตาและศรัทธาในความถูกต้อง และบาร์นส์จ่าสายโหดที่เชื่อว่าความรุนแรงเท่านั้นที่จะทำให้อยู่รอด เมื่อสงครามเกิดยืดเยื้อ คริสถูกบีบให้เลือกว่าจะยืนอยู่ฝั่งไหน และยิ่งลึกลงไป เขาตระหนักว่าสงครามนี้ไม่ได้ต่อสู้กับพวกเวียดกงเพียงอย่างเดียว แต่ยังเป็นการต่อสู้กับศีลธรรม ความเป็นมนุษย์ และด้านมืดในจิตใจของตัวเอง Platoon จึงกลายเป็นภาพยนตร์สงครามที่ไม่เพียงบันทึกภาพความโหดร้าย หากยังสะท้อนคำถามอันหนักแน่นว่า ในสนามรบที่ไร้ความเมตตานั้น เราจะยังรักษาความเป็นมนุษย์ได้อยู่หรือไม่
The first real casualty of war is innocence.
นอกเหนือจากรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมแล้ว หนังยังได้รางวัล ผู้กำกับยอดเยี่ยม โอลิเวอร์ สโตน ตัดต่อภาพและลำดับเสียงยอดเยี่ยม
I have decided that you will be the new lord of 10,000 years.
The Last Emperor ปี 1987 เรื่องราวถ่ายทอดชีวิตจริงของผู่อีจักรพรรดิองค์สุดท้ายแห่งราชวงศ์ชิง ตั้งแต่การขึ้นครองราชย์ในวัยเพียง 3 ขวบ เขากลายเป็นศูนย์กลางของพิธีการและอำนาจที่เขาแทบไม่เข้าใจ ถูกเลี้ยงดูอย่างโดดเดี่ยว และการโดนควบคุมโดยเหล่าขุนนางและผู้ปกครองอาณาจักร จากวัยเด็กที่เติบโตท่ามกลางพระราชวังต้องห้ามอันโอ่อ่า ผู่อีถูกเลี้ยงดูอย่างห่างไกลจากโลกภายนอก เมื่อโตขึ้น ผู่อีต้องเผชิญการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและการเมืองของจีน เขาสูญเสียอำนาจและถูกลดบทบาทจากจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ กลายเป็นเพียงเชลยของประวัติศาสตร์ ชีวิตของเขาค่อยๆพลิกผันจากการเป็นสมบัติของชาติ ไปสู่การเป็นเพียงบุคคลธรรมดาที่ถูกใช้ประโยชน์ทางการเมือง ทั้งในฐานะจักรพรรดิหุ่นเชิดของญี่ปุ่น และในที่สุดในฐานะนักโทษของรัฐบาลใหม่ ภาพยนตร์สะท้อนการเดินทางอันยิ่งใหญ่และเจ็บปวดของชายผู้เกิดมาเพื่อครองอำนาจสูงสุด แต่กลับไม่สามารถกำหนดชะตากรรมของตัวเองได้ และสุดท้ายเขาต้องสูญเสียทุกอย่างที่เขาเคยได้รับมา
Do you think a man
นอกเหนือจากรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมแล้ว หนังยังได้รางวัล ผู้กำกับยอดเยี่ยม เบอร์นาโต เบนาลุชี บทดัดแปลง กำกับภาพ ตัดต่อ ออกแบบงานสร้าง ออกแบบเครื่องแต่งกาย ลำดับเสียง และดนตรีประกอบยอดเยี่ยม
can become emperor again?
Yes. I also.
What is this? Who is this guy?
Raymond is your brother.
My brother? I don't have a brother.
Rain Man ปี 1988 เรื่องราวของชาลี นักธุรกิจหนุ่มผู้ทะเยอทะยานและเห็นแก่ตัว เขากำลังเผชิญปัญหาทางด้านการเงินอย่างหนัก จนเมื่อพ่อเสียชีวิต เขาคาดหวังว่าจะได้รับมรดกจำนวนมหาศาล แต่กลับพบว่าทรัพย์สมบัติทั้งหมดตกไปของเรมอน พี่ชายแท้ๆที่เขาไม่เคยรู้เลยว่ามีตัวตน เรมอนเป็นผู้ป่วยออทิสติกที่มีความสามารถพิเศษด้านความจำและตัวเลข แต่ไม่สามารถใช้ชีวิตแบบคนทั่วไปได้ ความผิดหวังจากมรดกทำให้ชาลีพยายามใช้เรมอนเพื่อผลประโยชน์ของตนเอง โดยการพาเขาเดินทางข้ามประเทศเพื่อหวังมรดก ทว่าตลอดการเดินทางนั้นชาลีค่อยๆได้สัมผัสความใสซื่อ ความเป็นจริงที่ตรงไปตรงมา และมุมมองชีวิตที่ไม่เหมือนใครของพี่ชาย จากการเริ่มต้นที่เต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัว กลับกลายเป็นการเดินทางที่เปลี่ยนแปลงหัวใจของชาลี เขาเริ่มเรียนรู้ที่จะเข้าใจและเห็นคุณค่าในตัวเรมอนมากกว่ามรดกใดๆ และค้นพบสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต นั่นคือความผูกพันในสายเลือด และความรักที่แท้จริง Rain Man จึงไม่ใช่เพียงเรื่องราวของโรคหรือความพิการ แต่เป็นบทพิสูจน์ว่าความแตกต่างก็สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่งดงาม และเปลี่ยนชีวิตของคนคนหนึ่งได้
How was that?
Wet. Wet? Yeah.
Dustin Hoffman, Tom Cruise.
นอกเหนือจากรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมแล้ว หนังยังได้รางวัล ผู้กำกับยอดเยี่ยม แบร์รี่ เลวินสัน บทภาพยนตร์ดัดแปลงยอดเยี่ยม และรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม ดัสติน ฮอฟแมน
Dry bones, Ezekiel connected them. Dry bones, now hear the word.
I can see it.
We only going about 19 miles an hour.
I like to go under the speed limit.
But the speed limit's 35 here.
Driving Miss Daisy ปี 1989 เรื่องราวเกิดขึ้นในแอตแลนตาช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 เดซี่ เวอร์ดาน หญิงม่ายชาวยิววัยชรา ผู้มีนิสัยดื้อรั้นและรักศักดิ์ศรี วันหนึ่งเธอเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ ลูกชายของเธอจึงได้ว่าจ้างโฮก โคเบิร์น ชายผิวดำวัยกลางคนให้มาเป็นคนขับรถประจำบ้าน แรกเริ่มเดซี่ไม่เต็มใจยอมรับโฮกเพราะอคติต่อคนผิวดำในสังคมยุคนั้น แต่โฮกเป็นคนสุภาพใจเย็นและอดทน เขาจึงค่อยๆ หาทางเข้ามาอยู่ในชีวิตของเดซี่ทีละเล็กทีละน้อย ตลอดหลายปีทั้งคู่ต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่สะท้อนความเปลี่ยนแปลงของสังคมอเมริกัน ไม่ว่าจะเป็นการเหยียดเชื้อชาติ ความแตกต่างทางศาสนา หรือความท้าทายของวัยชรา การเดินทางไปงานเลี้ยง งานศาสนา หรือแม้กระทั่งการเดินทางไกล ล้วนกลายเป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้และแลกเปลี่ยนมุมมองซึ่งกันและกัน ในขณะที่เดซี่เริ่มยอมรับว่าเธอแก่เกินกว่าจะทำทุกอย่างด้วยตัวเอง เธอก็เรียนรู้ที่จะเปิดใจต่อโฮก ส่วนโฮกเองก็ค้นพบว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่แค่เพียงนายจ้างกับลูกจ้าง แต่กลับมีความหมายลึกซึ้งเกินกว่ามิตรภาพ
The way you see.
How you know how I can see less than you can look out my eyes.
นอกเหนือจากรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมแล้ว หนังยังได้รางวัล บทภาพยนตร์ดัดแปลง แต่งหน้า และรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม เจสสิก้า แทนดี้
Freeman. Driving Miss Daisy.
Did you have the air conditioning checked? I told you to have the air conditioning checked.
I don't know what for. You don't never allow me to turn it on.
Hush up.
And the winner is Rain Man, Mark Johnson, producer.
ยุค 80 ไม่ได้เป็นเพียงทศวรรษแห่งสีสันและความบันเทิง แต่คือช่วงเวลาที่ภาพยนตร์ใช้พลังเล่าเรื่องเพื่อสะท้อนสังคม ความหวัง และความเจ็บปวดอย่างลึกซึ้ง หนังทุกเรื่องที่คว้าออสการ์ไม่ได้เป็นเพียงแค่หนังที่ชนะรางวัล แต่ยังกลายเป็นประสบการณ์ที่ตราตรึงใจผู้ชมทั่วโลก และคุณล่ะ มีเรื่องไหนในยุคนี้ที่อยู่ในใจของคุณตลอดกาล